สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็วันพฤหัสอีกแล้วนะคะ คือเวลาค่อนข้างผ่านไปเร็วมากๆ ยิ่งช่วงไหนยิ่งเรามีอะไรที่ทำแบบ มีงาน มีอะไรที่ยุ่งๆให้ทำ หรือมีความสุขกับชีวิตมากๆ ยิ่งช่วงนั้นน่ะ ก็จะยิ่งผ่านไปเร็วมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็เลยเหมือนแบบว่าอยากมาไลฟ์กัน มาแชร์ มาอะไรมาคุยกันสั้นๆเบาๆสำหรับเช้าเช้าเช้าแบบนี้นะคะ บางคนอาจจะแบบว่ากำลังเดินทางไปทำงาน หรือว่าถึงที่ทำงานแล้วกำลังเริ่มงานก็มาเปิดฟังไลฟ์หญิงกี้กันนะคะ แบบว่าวันนี้ก็มาคุยกันสั้นๆเนาะ ก็มาอัปเดตเรื่องคอลลาเจนนะคะ ณ ตอนนี้คือจากที่บริษัทแจ้งว่าอ่าคอลลาเจนเนี่ยผลิตเรียบร้อยแล้วอ่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆ ช่วงนี้คือทุกคนตามคอลลาเจนจนแทบจะปิดร้านหนีเลยค่ะ แต่ไปไหนไม่ได้เพราะว่าก็ต้องรอจริงๆ ต้องขออภัยในความที่แบบว่าสถานการณ์โควิดที่เกิดขึ้นมาทำให้เรา delay เรื่องการ production เพราะว่าโรงงานที่อเมริกาของเรานะคะ จากการผลิตที่อาจจะแบบว่า maximum capacity เขาอาจจะมี หกถึงสิบ เลนการสายลายลายการผลิตอะนะคะ อาจจะเหลือแค่แบบประมาณแบบ สามถึงสี่ เลน เพราะว่าคนที่สถานการณ์ที่อเมริกาทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าสถานการณ์มันค่อนข้างที่จะแบบว่าหนักหนาสาหัสเอาเรื่องอยู่สำหรับโควิดอะนะคะ เขาก็เลยต้องลดสายการผลิตทำให้สินค้าเนี่ยเราล่าช้าแล้วก็มีผลกระทบอย่างที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่าต้องมีการแจ้งเลื่อนแจ้งอะไร แต่ว่าณตอนนี้ก็คือมีข่าวดีว่าตัวคอลลาเจนอะผลิตเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียม ship ออกมาจากอเมริกานั่นเอง แล้วก็คาดว่าจะถึงเมืองไทยประมาณอาทิตย์หน้านั่นเองนะคะ พออาทิตย์หน้าเราก็จะได้กินคอลลาเจนกันแน่ๆแล้วนะคะ คราวนี้ก็หลายๆคนที่ยังไม่เคยกินหรือว่าอยากลองกินก็รีบทักมาจองนะคะ เพราะว่าตอนนี้ยังมีของยังพอหาได้ แต่ว่าถัดไปอีกระยะหนึ่งคืออาจจะบอกได้เลยว่าอาจจะต้องรอล็อตสามอีกทีนึง เพราะว่าเพราะว่าคือจำนวนจำกัดแล้วตัวสารสกัดถามว่าทำไมบริษัทแบบเฮ้ยไม่ผลิตมาเยอะๆทำไมแบบเอ้ยคุณต้องมาทำให้ของขาดนู่นนี่นั่น คือบอกเลยว่าอันเนี้ยมันเป็น new product นิดนึง แล้วเรื่องการแบบการผลิตอะนะคะ คือบางครั้งเนี่ยพอมันเป็นสารสกัดใหม่ๆ หรือเป็นสารสกัดที่แบบถ้าถ้าเราเห็นสารสกัดของตัวคอลลาเจนบางตัวเนี่ยมันมีตัว R ไว้ ตัวเนี้ยมันเป็นสารสกัดที่บอกว่ามันมีลิขสิทธิ์ ซึ่งสารสกัดบางตัวสารสกัดส่วนใหญ่ของคอลลาเจนของเรานะคะ ก็จะมี ทั้งผลิตที่อเมริกาแล้วก็เป็นตัวนำเข้าจากพวกสวิตเซอร์แลนด์หรืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางตัวเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดมากๆด้วยความที่มันมีตัวลิขสิทธิ์หรือเป็นตัวที่ค่อนข้างจำกัดเฉพาะเจาะจงนั่นเองมันไม่ใช่ว่าเราจะมาใช้ของทดแทนหรือของอะไรก็ได้นะคะคือสูตรมันคิดมายังไงเราก็ต้องผลิตให้ได้ตามนั้นพอมันความจำกัดอ่ะมันเกิดขึ้นมันก็ทำให้เราผลิตได้จำนวนน้อยลงนั่นเองแต่เมื่อล็อตต่อๆไปหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีการ forecast หรือการแบบประเมินว่าอ่าแบรนด์นี้อาจจะต้องการผลิตจำนวนเท่าไหร่หรือเพิ่มขึ้นเท่าไหร่อะไรเงี้ยเขาก็จะได้ เหมือนสต็อกหรือเตรียมการจัดหามันก็จะเป็นทอดๆต่อไปนั่นเองอ่าแล้ววันนี้เราก็มาพูดถึงคอลลาเจนนะคะว่าตัวคอลลาเจนเนี่ยสวัสดีค่ะแม่ว่าทำไมคอลลาเจนเนี่ยจะต้องเราจะต้องกินคอลลาเจนเพราะอะไรคือสำหรับผู้หญิงเลยนะผู้ชายก็ต้องกินแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยคือเรามีฮอร์โมนบางคนมีลูกมีอะไรเนี่ยคอลลาเจนมันยิ่งลดลงแบบเยอะมากมันเมื่อวันก่อนเพิ่งได้คุยกับพี่คนหนึ่งนะคะเขาทำงานเกี่ยวกับ ขายพวกเครื่องมือแพทย์อ่าเขาบอกว่าผู้หญิงอ่ะมันมันมีไอเนี่ยตัวเขาเรียกว่าอะไรเป็นเครื่องมือที่วัดมวลกระดูกวัดมวลกระดูกของผู้หญิงเขาบอกว่าเขาลองวัดเทียบระหว่างผู้หญิงที่มีลูกแล้วกับผู้หญิงที่ ยังไม่มีลูกผู้หญิงที่มีลูกแล้วอ่ะคุณรู้ไหมว่ามวลกระดูกอ่ะมันลดลงไปมากเหมือนกันที่คุณมีลูกอ่ะแล้ว ลูกอ่ะเหมือนเวลาคุณตั้งท้องอ่ะลูกก็จะดึงดูดฮอร์โมนดึงดูดสารอาหารดึงดูดมวลร่างกายของเราไปดึงดูดมวลกระดูกของเราไปมันทำให้เหมือนแบบกระดูกพรุนกระดูกผุหรืออะไรอย่างเงี้ยคือมันจะเป็นสำหรับผู้หญิงที่แบบท้องอ่ะเยอะมากเออเพราะฉะนั้นคือวันนี้ที่อยากพูดว่าทำไมอ่ะบางคนถามว่าทำไมทำไมทำไมต้องกินคอลลาเจนด้วยคืออยากบอกว่า พอคุณอายุย่างสามสิบปุ๊บเนี่ยคอลลาเจนคุณอ่ะมันจะลดลงคอลลาเจนคือมันอยู่ในร่างกายของเราแล้วมันคือโปรตีนโปรตีนชนิดหนึ่งที่มันเป็นโครงสร้างของผิวผมเล็บในร่างกายของเราเออคุณดูผมคุณดูผิวเด็กคุณดูผมเด็กกับคุณดูคนที่อายุแบบสี่สิบ ห้าสิบขึ้นมันมีความต่างเพราะว่าคอลลาเจนในร่างกายเนี่ยมันต่างกันพอคุณอายุย่างเข้าสามสิบปุ๊บอ่าคอลลาเจนของคุณเนี่ยมันในธรรมชาติในร่างกายของเราเนี่ยมันจะลดการผลิตลงแล้วแล้วทุกๆปีอ่ะมันจะลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ พอมันลดลงทุกปีทุกปีถามว่าเฮ้ยก็ก็แล้วไงลดแล้วไงแต่คุณบางคนเขาไม่ได้อยากแก่บางคนไม่ได้อยากดูเหี่ยวบางคนยังอยากแบบเราเป็นผู้หญิงเนาะเราก็อยากยังอยากดูสาวยังอยากดูอะไรอย่างนี้เราก็อยากให้สามีรักให้แฟนรักหรืออะไรอย่างนี้ถูกไหมเพราะฉะนั้นคือผู้หญิงอ่ะก็จะเริ่มโหยหาการทำการเข้าคลินิกการทำเสริมความงามนั่นแหละมันก็เป็นสาเหตุว่าทำไมถึงมีสถาบันเสริมความงามต่างๆขึ้นมาถูกไหมคะแต่อะไรก็ตามอ่ะถ้าคุณอ่ะบำรุงมันจากภายในร่างกายมันเป็นอะไรที่ยั่งยืนกว่าอ่ามันเป็นอะไรที่มันอยู่กับเราแบบ เยอะกว่าการที่คุณ ดูแลแค่แบบภายนอกนั่นเอง แล้วทำไมทำไมถึงต้องเป็นคอลลาเจน คอลลาเจนเนี่ย ถ้าคุณไปอ่านพวกแบบ ข้อมูลต่างๆนะคะ บางคนอ่ะจะเรียกว่ากาวของชีวิต มันคืออะไร เพราะว่ามันเป็นตัว มันที่เมื่อกี้บอกว่ามันเป็นโปรตีนหลักในร่างกาย มันเป็นโครงสร้างที่อยู่ในผิวผมเล็บ อ่า แล้วมีข้อต่อ ข้อต่อต่างๆในร่างกายเราเวลาที่มันสามารถแบบเอ่อเคลื่อนไหวได้ ตรงเนี้ยมันก็จะมีจอยหรือว่ามันเป็นข้อต่อ เข่าก็มี อ่า ถ้าคุณเคยได้ยินหรือคุณมีพ่อมีแม่นะคะ ที่อายุเยอะๆ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ อย่างตัวหญิงกี้อะที่บ้านก็มีเหมือนกัน แล้วจะต้องไปผ่าข้อเข่า พอไปผ่าข้อเข่าเนี่ย มันก็คือมันเป็นการบอกว่าคอลลาเจนอะหรือข้อเข่าเราเสื่อม เพราะว่าคอลลาเจนเราลดลง แล้วนั่นแหละมันก็คือเป็นการบอกว่าร่างกายเราเสื่อมตามอายุตามวัยนั่นเอง แต่พอคุณน่ะ ไม่อยากแก่คุณก็กินคอลลาเจนเข้าไป มันก็จะช่วย มันก็จะช่วย แบบเติมคอลลาเจนให้เรา เพราะเมื่อกี้ที่พูดว่า สามสิบ แล้วอ่ะ อายุคุณ สามสิบ แล้วอ่ะ คุณก็จะลดลง หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกๆปีอ่าแล้วพอแล้วแล้วคอลลาเจนเนี่ยนะคะ มันก็คือโปรตีนที่มันอยู่ในร่างกาย แล้วมันก็เป็นกาวของชีวิตที่เมื่อกี้พูด ก็คือมันเป็นตัวที่มันจอย หรือมันเชื่อมส่วนต่างๆ เชื่อมเชื่อมเซลล์ต่างๆในร่างกายเนี่ย ให้อยู่ด้วยกัน ให้ทำงานได้ปกติ ข้อต่อของเราหรืออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะทำงานได้ปกติ เพราะว่าเรามีคอลลาเจนที่ดีนั่นเอง แต่พออายุเยอะๆขึ้นอ่ะ คุณลองไปคุยกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เวลานั่งนานๆ เวลานั่งขัดสมาธิไปวัดหรืออะไร เพิ่งยี่สิบห้าเองนะคะพี่ตุ้ย เรายี่สิบห้ากันหมดเลย <laughs> แล้วก็เวลาเขาไปวัดหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คือ เวลาเขาลุกขึ้นนั่งนานๆเนี่ย เขาก็จะรู้สึกว่าเข่ามันติดๆ เขาจะต้องหาแบบที่ดึงเพื่อที่จะยืนขึ้น อันนี้แหละมันมันคือผลกระทบของการที่อายุเยอะขึ้น ข้อต่อต่างๆ คอลลาเจนลดลง มันก็จะขัด เหมือนเหมือนเหมือนกับตัวเนี้ยสมมติว่ามันเป็นมันเป็นมันเป็นข้อต่อของคุณอะเออ มันเป็นข้อต่อของคุณอะ สมมติแบบอันเนี้ยมันเป็นข้อต่ออะแล้วเนี่ยมันเป็นกระดูกข้างบน แล้วเนี่ยเป็นกระดูกข้างล่างอะแล้วตัวเนี้ยคอลลาเจนของคุณมันลดลงอะแล้วข้อต่อสองอันเนี้ยมันต้องขยับตลอดเวลาเหมือนคุณเดินอะแต่ถ้าตัวเนี้ยมันลดลงลดลงลดลงจนมันไม่มีอะมันกลายเป็นกระดูกกับกระดูกอะชนกัน แล้วมันจะทำให้ข้อข้อเข่าอะมันขัดกันอะเวลาขึ้นเวลายืนอะเขาถึงเจ็บ เพราะว่าเขาไม่มีคอลลาเจนที่มันอยู่ตรงนี้นั่นเอง นั่นแหละก็เลยเหมือนแบบว่าคุณต้องกินแล้วคอลลาเจนมันคือโปรตีนชนิดหนึ่งที่อยู่ในร่างกายเราถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณลองสังเกตดูนะคะ การกินคอลลาเจนน่ะมันอยู่ในชั้น กินเข้าไปเนี่ยคือมันเหมือนกับว่า การที่คุณจะใช้อย่างผิวหน้าของเราอะเวลาที่พูดถึงตัว เรเวีย Plant Placenta Cream อะว่าทำไมต้องมีนาโนเทคโนโลยีก็เพราะว่าตัวเนี้ยมันบำรุงเข้าไปถึงชั้นหนังแท้ และจะบอกว่าชั้นหนังแท้คืออะไร คือปกติแล้วผิวหน้าของเราเนี่ยมันมีสามชั้นใช่ไหมคะ มันมีชั้นข้างนอกเนี่ยก็คืออ่าชั้นข้างนอก มีชั้นหนังแท้ก็คือชั้นที่อยู่ข้างใน แล้วก็ชั้นไขมัน แล้วถ้าเกิดว่าคุณทาครีมหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะอยู่แค่ชั้นข้างนอกชั้นหนังกำพร้า ถ้าคุณใช้ครีมที่มันไม่มีนวัตกรรมไม่มีเทคโนโลยีเข้าไปถึงที่มันจะบำรุงถึงชั้นหนังแท้ คุณทาเท่าไหร่มันก็ได้แค่ข้างนอก แล้วมันเหมือนกับว่าพอคอลลาเจนคุณลดลงอ่ะ ผิวคุณจะฟ้องว่าแบบคุณจะมีรอยเหี่ยวย่น อันเนี้ย อันเนี้ยคือแบบเคยปิ้นแล้วก็เคยมาไลฟ์ให้ฟังแล้ว ขอบคุณค่ะแม่ อันเนี้ยเคยมาพูดให้ฟังแล้ว อันเนี้ยคือชั้นข้างนอก ชั้นข้างนอกอ่ะ คุณจะเห็นเลยว่าผิวคุณน่ะมีริ้วรอยต่างๆ เนี่ย เพราะว่าอายุคุณเยอะขึ้น แล้วคอลลาเนี่ยคือชั้นหนังแท้ ชั้นหนังแท้มันเป็นชั้นที่ประกอบด้วยคอลลาเจน คอลลาเจนมันอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่ะของชั้นหนังแท้ของคุณน่ะ แล้วพอแบบถ้าคอลลาเจนคุณลดลง คุณอายุเยอะขึ้นเลยอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแบบว่าผิวอ่ะมันก็จะหย่อนคล้อย เพราะว่าชั้นเนี้ยของคุณมันเสื่อมถูกไหม แล้วถ้าคุณทาครีมอ่ะเข้าไปไม่ถึงชั้นเนี้ย ผิวของคุณมันก็ไม่ได้รับการฟื้นฟูจากภายในอ่ะ มันก็คือแค่ฉาบผิวข้างนอกแล้ว คือพอข้างในมันเสียอะยังไงมันก็บำรุงไม่ถึงอยู่ดี ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เลยบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะบางคนน่ะเข้าใจผิดว่าคอลลาเจนอ่ะมันกินแค่แบบความสวยงามจริงๆแล้วนะคะ คือคุณจะต้องแบ่งตามอายุ ถ้าเกิดว่าคุณอายุแบบ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ บางคนอาจจะคิดแค่ตามเทรนด์ว่ากินคอลลาเจนเพื่อสวย กินคอลลาเจนเพื่อผิวดี แต่พอคุณอายุ สามสิบถึงสี่สิบ คุณอาจจะมองอีกเรื่องนึงว่าการกินคอลลาเจนน่ะ เฮ้ย เราเริ่มกระดูกเราเริ่มขัดขัดแล้วอะเอ้ย คอลลาเจน อ๋อ อ่านมาแล้วมันเป็นอย่างนี้ เห็นไหมว่าอายุแตกต่างกันอะการกินคอลลาเจนแต่ละคนอะมันจะมองวัตถุประสงค์ของการกินคอลลาเจนอะต่างกัน เออ แล้วพอคุณอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไปอะคุณจะไม่มองละเรื่องความสวยงามหรืออะไร คือถามว่าอยากช่วยไหม มันอยากช่วย แต่เขาจะเริ่มมีปัญหาเรื่องกระดูก เรื่องข้อต่ออะไรอย่างเงี้ย มากกว่า มาก มากกว่าที่แบบว่าจะมามองเรื่อง เอ้ย อยากสวย อยากเด้งอะไรอย่างเงี้ย มันจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคือแต่ละอายุอะวัตถุประสงค์ของการกินคอลลาเจนของแต่ละคนอะมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าคุณไปถามอายุ สี่สิบ ห้าสิบอะทุกคนเป็นห่วงเรื่องกระดูก เรื่องข้อต่อแน่ๆ แล้วอันเนี้ยคือบอกเลยว่าตัวอย่างกี้เองอะคือให้ที่บ้านกิน เพราะว่าเรามั่นใจในสินค้าของเรา สินค้าอันเนี้ยคือ มันมีอย.ถูกต้อง แล้วก็คือทำ ทำทุกอย่างที่แบบถูกต้องมากๆอ่ะ เออ เพราะว่ามันเป็นของกิน แล้วคุณรู้ไหมว่าการที่ผลิตที่อเมริกาค่ะ คืออเมริกาเนี่ย การที่คุณจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นพวกของกินอ่ะ มันเป็นอะไรที่ คือเขากฎหมายเขาแรงมากนะ คุณไปอเมริกาแล้วถ้าเกิดว่าคุณกินอาหารแบบมันไม่สะอาดหรือมันไม่อะไรเงี้ย คุณสามารถบอกเขาได้ว่าแบบ ฉันไม่จ่าย ฉันไม่โอเค อาหารไม่อร่อย ฉันไม่โอเค แบบไม่ต้องจ่าย แล้วก็คือไปได้เลยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาค่อนข้างที่จะแบบแคร์ผู้บริโภค แต่ถ้าคุณลองทำอย่างนั้นในเมืองไทย คุณอาจจะแบบว่าไม่ได้กลับบ้านก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยเหมือนแบบว่าการที่ประเทศที่ผลิตแหล่งผลิตอะแล้วถ้าเกิดว่าคุณนึกถึงวิตามินอะลองนึกถึงตัวเองอะว่าเวลาจะกินวิตามินอะมันมีสองประเทศหลักๆอะที่เราจะคิดถึงนั่นคืออเมริกากับออสเตรเลียที่แบบว่าในเมืองไทยนะคนที่เอาเข้ามาขายเยอะๆอะก็จะเป็นสองประเภทสองประเทศนี้ แล้วมันเหมือนกับว่าอเมริกาค่อนข้างจะเยอะกว่าประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อะที่ดังๆนะเออยิ่งแบบสำหรับ คนที่ผู้หญิงอะที่กินเรื่องเกี่ยวกับเอ่อบำรุงบำรุงลูกบำรุงนู่นนี่นั่นอะเออยิ่งเป็นอเมริกาชัดเจนไปประมาณแบบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอะเพราะฉะนั้นคือบอกว่าทำไมทำไมเนี่ยบอสอะถึงต้องไปผลิตที่อเมริกาเพราะว่ามันเป็นสุดยอดของแบบประเทศที่ขึ้นชื่อเรื่องวิตามินนั่นเองแล้วยิ่งคุณไปได้ประเทศที่มันเหมือนแบบว่าใส่ใจผู้บริโภคอะคุณมั่นใจได้เลยว่าสินค้าที่ออกมาทุกล็อตอะคือเขาไม่ได้ test กันแบบง่ายๆไม่ได้ไม่ได้ test แค่ล็อตเดียวจบอะเออแต่ว่าสิ่งที่ เนี่ยคอลลาเจนของเราอะสิ่งที่ทำอะทุกๆล็อตนะคะมาตรฐานของเขาเขาจะต้องมีการ test สองรอบรอบแรกก็คือเขาจะต้อง test ตัววัตถุดิบก็คือตัวเนื้อคอลลาเจนน่ะเออว่าในล็อตการผลิตนั้นน่ะมันได้มาตรฐานทุกๆอย่างตามที่เขากำหนดออกมาตามสินค้ามันก็จะต้องมี standard ของมันอยู่แล้วถูกไหมเออเพราะฉะนั้นคือเขาก็จะต้อง test ก่อนว่าวัตถุดิบที่ผลิตเข้ามาที่ผลิตออกมาล็อตนั้นน่ะมันโอเคไหมอ่ะแล้วถ้ามันโอเคเสร็จเขาก็จะต้องเอาพวก ซองเอาบรรจุภัณฑ์ต่างๆอ่ะมาแพ็คเหมือนแบบว่าส่งให้ผู้บริโภคจริงอ่ะเออมาแพ็คแล้วก็แกะซองออกมา test ว่าเอ้ยโอเคล็อตนี้หลังจากที่เราบรรจุภัณฑ์เสร็จเรียบร้อยแล้วซองเนี่ยกับตัวเนื้อหลังจากบรรจุภัณฑ์เสร็จแล้วไม่มีสารปนเปื้อนอันเนี้ยค่ะคือมาตรฐานของเขาเขาไม่ใช่แค่แบบ test แค่ว่าวัตถุดิบเนี่ยมันปลอดภัยจบแต่เขาคำนึงถึงผู้บริโภคว่า บรรจุภัณฑ์ต่างๆเนี่ยมันจะต้องปลอดภัยจริงๆหลังจากที่เขาบรรจุเรียบร้อยแล้วแล้วก็ไปถึงมือผู้บริโภคแล้วก็ทานได้อย่างแบบปลอดภัยนั่นเองเออวันนี้ก็เลยเหมือนแบบว่าเฮ้ยมาพูดถึงเรื่องคอลลาเจนดีกว่าเพราะว่าอยากจะพูดให้ทุกๆคนฟังเรื่องคอลลาเจนว่า ในในตัวบางคนเนี่ยคือยังคิดว่าคอลลาเจนอ่ะมันไม่จำเป็นแต่บอกเลยว่าหญิงกี้เป็นคนที่มีประสบการณ์ตรงกับที่บ้านที่จะต้องผ่าข้อเข่าหลายๆคนจะต้องผ่าข้อเข่าแล้วคุณคิดดูว่าค่าใช้จ่ายมันแพงมากถ้าเป็นโรงพยาบาลรัฐบาลรัฐบาลอ่ะไม่พูดถึงเพราะว่ายังไม่เคยมีประสบการณ์แต่เคยไปผ่าโรงพยาบาลเอกชนน่ะคุณรู้ไหมว่ามันแบบ คือสิ่งที่มันหนักกว่าการผ่าตัดมันก็คือสภาพจิตใจแล้วก็สภาพร่างกายของผู้ที่ถูกผ่าตัดถูกไหมเออแต่เรื่องเงินเนี่ยมันก็จำเป็นเหมือนกันเพราะว่าการที่คุณจะผ่าข้อเข่าอ่ะ สองข้างอ่ะมันก็ประมาณ ห้าหก แสนสำหรับโรงพยาบาลเอกชนเออมันค่อนข้างเยอะเยอะนะแล้วมันเหมือนกับว่ามันคือเอาอย่างอื่นเข้ามาในร่างกายก็คือสมมุติว่าอันนี้คือแชร์สั้นๆนะว่าที่บ้านก็เคยผ่าเข่าผ่าข้อเข่าที่โรงพยาบาลเอกชนเพราะว่าอายุเขาเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณคิดดูว่าคือข้อเข่าอ่ะมันจะมีคอลลาเจนก่อนมันจะมีข้อต่อก่อนซึ่งมันมีคอลลาเจนอะไรอย่างเงี้ยแล้วพออายุเยอะขึ้นมันไม่มีแล้วถูกไหมเขาจะต้องเอาพวกวัตถุชนิดนึงอ่ะมันมันคงเป็นวัตถุที่แบบว่าไม่ทำให้เกิดสนิมอ่ะซึ่งมันเป็นมันมันแพงไอ้ตรงข้อต่อตรงนี้แหละแล้วเขาก็จะผ่าตัดอ่ะเพื่อเอามาใส่ตรงเนี้ยแล้วก็ให้กระดูกอ่ะมันจอยกันเขาก็จะต้องมาทำแล้วก็เอามาผ่าตัดเราแล้วก็มาใส่เพราะฉะนั้นคืออะไรที่มันสามารถกินแล้วก็เข้าไปแบบบำรุงร่างกายเราได้อะค่ะ เลือกทานเถอะเนาะเพราะว่ามันไม่ได้มีแค่เรื่องกระดูกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยคือตัวเองอาจจะไปโฟกัสเรื่องกระดูกเพราะว่าเคยมีประสบการณ์ทางด้านนี้แต่จริงๆแล้วอ่ะคือจะบอกว่าคอลลาเจนเรเวียมันครบมากๆมันไม่ได้มีแค่คอลลาเจนเออแล้วถ้าเกิดว่าคุณดูที่กล่องนะคะคือตัวเนี้ยมันมีคอลลาเจน หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม แล้วก็มีวิตามินซีอย่างที่ทุกๆคนทราบกันถ้าใครไม่ทราบลองไป search ก็ได้ว่าไอสิ่งที่เราพูดเนี่ยคือมันเรื่องจริงว่าการที่คุณจะกิน คอลลาเจนและได้ผลลัพธ์ที่ดีอ่ะคุณจะต้องทานวิตามินซีเข้าไปด้วยวิตามินซีมันจะช่วยดูดดูดซึมซับพวกคอลลาเจนอะไรพวกเนี้ยเข้าไปได้ดียิ่งขึ้นเหมือนกับ การที่คุณเสียเงินซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งแล้วกินแล้วมันมีผลที่ดีอ่ะเออคุณควรจะกินเข้าไปด้วยแล้วมันจบในซองเดียวอ่ะแล้ววิตามินซีอีกคุณยังมี สามพัน มิลลิกรัม of fiber ไฟเบอร์เนี่ยบางคนอาจจะมองว่าทำไมจะต้องมีไฟเบอร์แต่คุณรู้ไหมว่าร่างกายเราอะพวกลำไส้พวกอาหารเนี่ยมันควรจะมีพวกพรีไบโอติกหรืออะไรพวกอย่างเงี้ยในการย่อยแล้วบางคนน่ะคือมันไม่ balance อะไรพวกอย่างเงี้ยมันมีปัญหาเรื่องการย่อยยากเรื่องอะไรพวกเนี้ยแล้วทำให้เขามีเอฟเฟกต์กับเรื่องการขับถ่ายนั่นเองพอมันมีเอฟเฟกต์กับเรื่องการขับถ่ายอะบางคนไปซื้อพวกแบบชงชงมากินอะซึ่งมันไม่ได้ healthy เลยอะคือจะบอกว่าชอบมากๆที่บอสพูดมาคำนึงว่าเฮ้ยการที่คุณจะกินอะไรพวกเนี้ยคือมันต้อง healthy นำ beauty อ่ะมันไม่ใช่ว่าคุณจะกินเพื่อ beauty อย่างเดียวอ่ะแต่ถ้าอะไรก็ตามที่คุณกินแล้วมัน healthy ก่อนอ่ะแล้วทุกๆอย่างอ่ะมันจะพาไปในทางที่ดีอ่ะเพราะว่าสุขภาพคุณดีอ่ะสุขภาพจิตคุณก็ดีอะไรมันก็จะดีตามๆไปนั่นเองเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยมันบอกเลยว่าบอสตั้งใจว่าให้มันเป็น healthy นำ beauty นั่นเองแล้วพวกเนี้ยพอระบบขับถ่ายระบบภายในของคุณน่ะมันดีขึ้นน่ะมันก็จะเหมือนแบบคือจริงๆแล้วอะระบบขับถ่ายมันก็เหมือนการขับของเสียออกจากร่างกายอะพอทุกๆอย่างอะมันดีอะผิวพรรณคุณก็จะดีคุณก็จะไม่เป็นสิวลองสังเกตนะคะว่า คนที่ขับถ่ายไม่ไม่ปกติอ่ะเขาก็จะมีปัญหาเรื่องสิวเรื่องผิวหน้าเออแล้วมันอึดอัดกับร่างกายอะไรเงี้ยคือบอกเลยว่าตัวเนี้ย feedback ลูกค้าเรื่องการขับถ่ายดีมากบางคนอ่ะไปกินยี่ห้อที่มันมีในตลาดอ่ะ ที่เขาบอกว่าเพื่อการขับถ่ายโดยเฉพาะอย่างเงี้ยกินแล้วมันไม่เห็นผลอะเออเพราะบางครั้งอะพวกเนี้ยมันเหมือนเป็นการกินยาที่มันไปกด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 เรื่อยๆสะสมอะสุดท้ายแล้วร่างกายมัน anti อะ เออแล้วมันกินแล้วมันไม่ได้ผลแต่ว่าอันเนี้ยมันเหมือนมันเป็นการกินเพื่อบำรุงร่างกายให้มัน balance ทุกอย่างแล้วมันก็จะแบบผลลัพธ์มันจะแตกต่างกันมากๆเออเพราะฉะนั้นคืออยากให้ทุกคนลองเปิดใจลองกินจริงๆไม่ใช่ว่าแบบ คือกว่าที่ตัวเองจะมาตัดสินใจขายเรเวียเนี่ยมันไม่ใช่แค่ว่าฉันจะขายเพื่อเงินเพื่ออะไรอ่ะแต่ฉันมั่นใจกับสินค้าแบรนด์เนี่ยว่าว่ามันต่างว่ามันว่ามันว่ามันจะช่วยให้ชีวิตคนอ่ะมันดีขึ้นในแง่ของแบบ สิ่งที่เขาตามหาเออเพราะอันเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่กินคอลลาเจนอะแต่มันคือมันช่วยระบบหลายๆอย่างในร่างกายแล้วอีกอย่างหนึ่งคือหลายๆคน feedback มาเร็วมากแค่กินยังไม่ทันหมดกล่องแต่คือแบบ feedback มาดีมากคือมีลูกค้าอายุแบบประมาณห้าสิบซึ่งเขาบอกว่าตอนแรกถามเขาว่ามีปัญหาเรื่องอะไรไหมจะกินคอลลาเจนคือข้อเข่าหรืออะไรอย่างเงี้ยแกก็บอกว่าแกไม่เป็นเพราะว่าแกออกกำลังกายเป็นปกติแต่พอแบบ แกกินแล้วแกสังเกตตัวเองเออไปไปมาๆจริงๆแล้วตัวเองเริ่มมีปัญหาเรื่องข้อเข่านั่นเองเพราะฉะนั้นคือ ลองกินนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะบางคนอาจจะบอกโอ๊ยฉันก็กินคอลลาเจนแต่สังเกตตัวเองว่าเคยกินหมดกระปุกไหมเพราะว่าคอลลาเจนที่มีในตลาดอ่ะมันจะเหมือนแบบว่าอ่ะถ้าเกิดว่ามีรสชาติอาจจะมีน้ำตาลแล้วคุณรู้ไหมว่าการกินน้ำตาลมันไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับร่างกายเราเลยแล้วแล้วน้ำตาลเนี่ยคือเลิกได้เลิกเถอะมันไม่ได้มันมันเป็นตัวแบบนำพาโรคต่างๆมาให้เราด้วยอ่ะเออแต่อันเนี้ยเราใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลนะคะเพราะฉะนั้นคนเป็นเบาหวานก็กินได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณมีโรคประจำตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ควรจะ ปรึกษาแพทย์ก่อนนะคะคือทุกอย่างคือถ้าเกิดว่าคุณมีโรคอ่ะคือปรึกษาแพทย์เถอะเพื่อความปลอดภัยของคุณนะคะแล้วก็อีกอย่างตัวเนี้ยมันจะกินง่ายเพราะว่ามันเป็นรสเบอร์รี่ต่างๆก็คือเบอร์รี่มันกินง่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยบอกเลยว่า คนที่เคยทานคอลลาเจนแล้วไม่เคยทานต่อเนื่องคนที่ไม่เคยทานคอลลาเจนก็จะกินง่ายเพราะฉะนั้นคือมาลองตัวเนี้ยแล้วคุณจะรู้ว่ามันเป็นความต่างของคอลลาเจนที่คือคุณกินแล้วคุณแบบจะต้อง happy ในทุกๆวันที่คุณกินบางคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยทำไมแบบชอบโพสต์ว่ามันดู happy กับการกินคอลลาเจนทุกๆวันทำไมฉันกินแล้วอีเพราะว่าคอลลาเจนที่คุณกินอยู่อ่ะพอมันอีอ่ะมันก็จิตใจเรามันก็ไม่ได้อยากกินอ่ะแล้วคุณจะไปฝืนกินทำไมเพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยมันตอบโจทย์ว่าอยากกินอ่ะกินเถอะกินเถอะแต่คือกินแค่วันละหนึ่งซองพอนะคะเพราะว่าร่างกายเราอ่ะคือ หนึ่งหมื่น มิลลิกรัมอ่ะมันเพียงพอกับความต้องการของร่างกายในการเข้าไปแบบฟื้นฟู หรือแบบเข้าไปบำรุงอะพอแล้ว หนึ่งหมื่น มิลลิกรัม ไม่ต้องไปเสียเยอะ ไม่ต้องไปกินเยอะ เออ กินแค่นี้พอนั่นเอง แล้วก็ประมาณนี้วันนี้ก็เลยเหมือนแบบมาพูดพูดเรื่องคอลลาเจนนะคะ ว่าอาทิตย์หน้าเราก็จะน่าน่าจะได้กินกันทุกๆคนแล้วเนาะ แล้วก็ใครยังไม่ไม่ไม่มีก็รีบจองเนาะ เพราะว่าบอกเลยว่าที่ตัวเหลือไม่เยอะ แล้วก็น่าจะหากันยาก เพราะว่าล็อตนี้คือหายากแน่นอนเนาะ นอกจากคือล็อตสามเดี๋ยวเราก็จะดีขึ้นนั่นเองเนาะคะ วันนี้ก็เลยมาอัปเดตไว้ว่าเฮ้ย happy ว่าคอลลาเจนจะมาแล้ว เพราะว่าลูกค้ารอมานานมาก แล้วลูกค้าก็อยากกินต่อเนื่อง จากตอนแรกจองกันมาหนึ่งกล่องก็เปลี่ยนมาจองห้ากล่องกันเยอะแยะไปหมดเลยเนาะ วันนี้ก็เลยมาฝากไว้สั้นๆนะคะ ไว้เดี๋ยวมีอะไรก็จะมาอัปเดตมาไลฟ์กันอีกนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ตั้งใจทำงานนะคะทุกคน บ๊ายบาย